แกงเป็นหัวมาหนึ่ง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีตอน สวยจักหน้อยพี่น้อย วันนี้ก็ทำให้เมนูแกงปลาใส่หมกบวบหน่อยหนึ่ง กินข้าวเช้าเด็กๆก็กินข้าวเช้าแล้วก็ไปแล้วเด็กๆไปแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวว่า
ไปแล้ว
ให้เบิ่งกบอีกก่อนพี่น้องเฮ้ยยังเบิ่งบ่คักปานใด
จะขายไหม
นี่ มีตัวหนึ่งมีสองตัวที่ใหญ่แฮงอะลิ สามตัวป๊อตัวสามตัวสี่ตัวได้ได้โลพี่น้องใหญ่อะลิ
ได้อยู่ใช้
นี่ ตัวนี้ตัวนี้นะใหญ่อะลิเนี่ยตัวนี้นะป๊อ
แล้วค่ะ
นั่นน่ะนะผู้
อืมกบเก่าหรือใหม่
เป็นกบเก่าอย่างป๊อตัวพี่น้องใหญ่อะลิ
เดี๋ยวแดงสิ
เป็นข้าวผัดแต่ฉันผัดใส่ไข่เด็กน้อยกินแล้วไปโรงเรียนละ อืม
เด้อลีเอ้ย
เฮ้ยกินข้าวดิ
เรือบนกินได้ไปเลย ไม่ได้กินข้าว
อืม
มันอยากไว้แล้วเขาจะเอาเด้อ
กินกิน
พี่น้อง ไป โอเค กินของกันเด้อ
มาเลยมา แจ็คอ้วนอีกแล้วบ่ มันสิเซ็ตมาดองยังมายัดอ้วนอีกแล้ว ยัดยัด อ้วน นะครับนี่ไปข้างนอกมาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อกินข้าวเช้านำกัน เด็กกินแล้วล่ะ
อ่าขนาดตื่นยังว่าเนี่ยยุบหนายุบหลัง
แกงหน่อไม้ยังแซ่บอยู่เสียดาย
ใช่พักมาสู่หัวจังไข่ คำหน่อย
กบลองอ่อมเบิ่งเนาะ เอาเดี๋ยวพักเอาข้าวคั่วเอาเจ้าครับ
เอาบุ มันคล้ายว่าไง
มันคล้ายแล้วก็แล้ว
มันเป็นสื่อบ่
ความผมก่อน
มันซื้อขนมให้ลูก
เนี่ยที่เพิ่นถามอยู่มื้อนั้นเดี๋ยวสิแชทถามมันก่อนว่าเพิ่นสิเอาบ่ มีตัวใหญ่ๆเด้มีตัวใหญ่ๆเลยถ้าได้เบิ่งคลิปนี่ก็ คันว่าสิเอาก็ทักมาหาเฮาเพราะว่ามันมีตัวใหญ่แต่ว่ามันมีบ่หลายโลดอกเฮาขายโลนึง เวลาเฮาได้อยู่ในประมาณโลเจ็ดขีดแปดขีด เอาไว้กินนำแน่ เพื่อมื้ออื่นสร้างมากก็พอได้เฮ็ดให้เขากิน
แล้วไปสองมื้อบ่ ไม่ใช่มาปูกระเบื้องที่บ้าน
ขอเคาน์เตอร์
ไปไหน อืม มันสวยๆฮะ
อืม
มันบอกให้ใครสิ
อืม
บัวบางเที่ยวจนอยากแก่จนอยากพูด
เอาเอาอยู่ใส่เนาะ
จำตู จำยากป้าไปเห็นมาเขาว่า เนี่ยฉันซ้ำนี่วะค่ะ เราจะได้ฉันซ้ำนี่อยู่แหละ
นี่ได้กินน้ำเล็กหน่อยบ่ อืม
ข้าวผัดเนาะเขาเขาหมักข้าวผัด
ทั้งที่ไปเอากระเบื้อง
ไม่ได้
ทั้งหมดทั้งหมดได้
จะทะเลบ่
อืม
นอกเมืองอยู่
ตรงกันขามกับปั๊มน้ำมัน ปัตตาคานนนี่นะ
อืม นี่
ไปบางคนก็ไปหอบเมืองเขาว่า เอาของอย่างนี้
พักไอ้จู่หายอดอืม
หอมอยู่เด้ ปลาดุกน้ำ
ลูกนึง เอาไว้ชง
ปลาเค็ง
เอาไปเค็งไง
ปลาดุกใหญ่ขนาดนั้น
ไปดูไงได้บ่ก็เค็งไงก็ถือถือเวทบ่น่ะ
เนี่ย ใหญ่กว่าของเรา
นั่นแหละทางไว้
ปิดสากวงการเหนือจม
ไป
สเบ็กนะ มีเปิดถึงหัวลมออกเปิดเหนือร้อยแล้วไป
อืมเดี๋ยวปลาเนาะ
คนหมู่มากนะอยากให้มันเท่เบิดสปายให้นะ
ไม่ หูไอ้มันเหรอ คนมันหลงมันก็ลงขังขังแล้ว
มันขังเท่
ทางของทางเต้ลง ปลามาลง แต่มันไม่ลงเฮามันบ่ลงเฮาเถื่อมันก็ลงเบิด
กูมือนี่พ้นบ่ค่อยหลอก มีสองปีแต่คนบ่หลอก ปีที่แล้วก็ตกหลองเทื่อเดียวนะ
ลบ
จบเลย เพราะว่าอะไรประเด็นปีนี้บ่ได้เลย
ปลาบ่หลาย
พอเขาบอกอยู่บ่ขอปลาดุก
ให้กลางเลยจับจับ ของปลาขาวใช่ไหม
ข้าวประคองไปเลย
เขามันสินะที่เขา มันกลางเนาะ
มาแล้ว ใครกว่าทุกปีอยู่ มีหลายเบิด
เป็นไงให้มันบ่
กลางงานไปบางบ่ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวเบิด
บักน้อยมันนอนดึกอยู่
แล้วคุณได้ เดี๋ยวครึ่งครึ่ง
เที่ยวปากแวบแบบ มันนี่พี่น้อง
เห็นก็ห้าเดี๋ยวครึ่งครึ่ง
ปั๊บปั๊บปั๊บอยู่บ่
อืม
เบิ้ง โอ้ เฮ็ดหยังเด้จะมันดื้อเด้ นี่จะบ่ไข่บ่
ขอบคุณมากครับ
แดดแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ บ่ได้ว่าสิขึ้นในเมือง โอ้ยดอกไม้เฮาบ่มีกระถางใส่
นั่นเด้ตัวพังไก่นะ เอา
ขาไก่เฮาบ่ค้างไปก็ขึ้นให้เที่ยงแซวๆ
โอ้กีฬาดิเอ้ย กูเบิ่งเอ็นมึงบ่ถ่ายซะบ่นี่
แดดได้ แปดเก้าโมง เก้าโมงก็นั่งได้แล้วทางนั้น ประมาณสิบโมงนี่ถือว่าบดเลยท่านี้
มันมีมอกหนาเนี่ย
อืมมันมีมอกหนานี่
อยู่ได้แค่ว่า
มันแดดยังแดดส่องอยู่แต่ว่ามอกทางนี้นะยังแดดอยู่นะ ประมาณสิบเอ็ดโมงหุ่น
ยามหนาวก็นั่งได้ ลมบ่พัด
นั่งพิงแดด เด็กก็ไปเรียนหมดเลย เราจะน้องอีก ดอกไม้เฮากับเป็นดอกดอกได้มาหามไปเด็ดมา
เบิดดอกมันบ่เป็นดอก
มันสูงเจอเยอะอยู่เนาะ
มันงาม ไปสีแต่นั้นมันลดงามหรือบ่ดอกก็บ่เป็น
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อปาลุงที่มาเบิ่งมาชมพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี